โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บเมล็ดสลัดนะครับ เมล็ดสลัดที่เราจะเก็บวันนี้เป็น เป็นสลัดมาสคาร่า เราจะเลือกเก็บเอาเฉพาะดอกที่มีปุยขาวๆนะครับ เพราะดอกที่มีปุยขาวๆคือ ดอกที่เขาแก่สมบูรณ์แล้ว เมล็ดก็สะสมอาหารเต็มที่แล้ว ส่วนดอกที่ยังไม่บาน คือเมล็ดที่ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เราจะเอาไว้ก่อน แต่มีหลายเทคนิคครับ บางคนเขาก็ว่า รอให้แบบแก่ประมาณหนึ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะตัดช่อ ตัดทั้งกิ่ง ช่อดอก นะครับ โอเคครับ เราเก็บ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเมล็ดไปผึ่งใน ร่มนะครับ ผมจะผึ่งไว้ประมาณสามวัน เพื่อให้เขาได้แห้งเต็มที่นะครับ แต่เราจะไม่ตากแดดนะครับ หลังจากที่เราผึ่งในร่มแล้ว เมล็ดแห้งเต็มที่แล้วเราก็จะนำไป ทำความสะอาดเมล็ดนะครับ โดยการขยี้ขยี้เพื่อให้เมล็ดแตกออกจาก ช่อที่หุ้มเมล็ดนะครับ แล้วเราก็จะ ผัด ว่าใช้พัดลมเป่าช่วยนะครับ